ไอ้เชื่อบ่เกี่ยว แฟนเขาก็ถามยาย ยาย
ฮะเอาไปเปิด
แฟนคลับ ก็ถามว่ามื้อนี้เฮ็ดกับข้าวอิหยัง
โอ้โห
เออเธอบ่เกี่ยวเขาถามยาย
ตั้งหลายงานกันเหรอ
เธอบ่เกี่ยวเขาถามยาย
นี่ข้าวเหนียว วันนี้ข้าวเหนียว
เห็นบ่ อ๋อ
นึ่งข้าวเหนียวไก่ทอด
เออ
ปีกไก่ทอด
เออ
เอออีหยังอ่ะ แล้วก็ผัดกะเพราตำแจ่วตำแจ่ว
เจียวเจียว เออ
เออมากินน้ำกันเด้อ
เออ น่าเห็นบ่เห็นบ่แฟนคลับยายหลายเด้อเนี่ย
ใส่แว่นดู
ใส่แว่นกันเห็นบ่เห็นบ่
ใส่แว่นดู
อ่า โอ้ดอกกุหลาบเพียบเลย
โอ้โห มาหลายแฟน โอ้ทำไมแฟนคลับเยอะอย่างเงี้ย
เออเอ
โอ้คุณยายคุณยายคุณยายโอ้ยายใจดีเหรอ
อ
โอ้ปะโถแฟนคลับหลายเป็นนี่ติ
เออหลายแล้วเห็นบ่เห็นบ่
เออเออ
อ่า
แฟนคลับหลายมื้อมากินข้าวน้ำกัน
อ่า
ไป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 
อ่าไปไป เห็นบ่
โอ้โห แฟนคลับเป็นตึง
คุณอาศาสตร์ เมื่อกี้คุณอาศาสตร์เขาบอกว่าแม่อ้อยเต้นสวยพะนะว่า เขาบอกครั้งหน้าให้ใส่ชุดว่ายน้ำ
ใส่ชุดว่ายน้ำติ
สินค้าดี ให้เรียนติดต่อชุดสีแดงยังไม่ปัง
เอาชุดว่ายน้ำเลยเหรอ
ซ้อมแทบวันซ้อมเต้นแทบวันนะครับ
อะไรแทบวันอะไรแทบวัน
ไม่ซ้อมเต้น TikTok อ่ะทั้งวัน
โอ้ไม่ได้ซ่อมเลย
เออทั้งวันก็ทั้งวันแทบวันแทบวัน
ซ้อมคุณนายสะอาดซ้อม
ซ้อมที่ไหนอ่ะ
เมื่อนั้นไม่ได้ซ่อมจับจุดเลย
จับจุดเลยบ่
โอ้ยไม่ได้ซ่อมยังหน่อย
เออ โอ้ระดับมืออาชีพ
โอ้โหนั่นเมื่ออาชีพเนาะ
ขิงขิงไปอีกขิงไปอีก
ฮะ
ขิงสมรักไปอีก
ไม่ใช่ของเธอที่ยอดเท่าไหร่
โอ้ย
ซ้อมทั้งวันแต่งตัวเตรียมสูบ
ใครจะสู้คุณล่ะคุณสมรัก
เต้น TikTok
คุณมันดาว TikTok
เต้น TikTok
ฉันก็ไม่สู้คุณหรอก
เต้น
คุณอย่ามาคุณอย่า
คุณดังแล้ว
อุตส่าห์
สำนักแบบสิ่งดัง
โชว์พุงเหี่ยวๆเต้น TikTok ยอดไม่ขึ้นครับผมแค่บิดหัวเลยบิดคอเฉยปักปักโอ้โห5 ล้านวันเดียว
จ้า โอ้ย
เอากาแฟให้ด้วย
ไม่
เฮ้ยชงกาแฟดิ
ไม่
กาแฟมาแก้วนึง
ไม่
กาแฟมาน้ำ
เรื่องอะไร
เอาอีกแล้ว
ว่าเราอยู่หยกยังมาใช้เราอีก
ไม่ใช
ไปว่าเขาว่าสวยมึงจะได้กินบ่กาแฟ
่
ฝัน
นี่ครับ เนี่ย
มึงต้องไปว่าเขาสวยดิ
คนเราอ่ะเวลาจะใช้คนอื่นมันต้องพูดจาดีๆ
เออยังสิได้กิน
เออ มามา มามา
ไปเอา ระเบียบไปซะ
เอาจะไปรู้เขาไหมเนี่ยรู้เขาทุกเรื่องคุณเนี่ย
เห็นปะ ก็ถามเบิ้งเขาถามว่าบ่ขาวถามเบิ้ง
เออก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้
เพิ่งตื่นนอน
ไม่รู้อย่างเดียว
เราเพิ่งตื่น
เขาออกบ้านเวลาไหน
เพิ่งตีนนี่กัน แล้วเมื่อคืนผู้ใดล็อกบ้านไว้ย้ายบ่ล็อกบ่
บ่
เปิดบ่ได้เมื่อคืน
ออกวดกันไหนหัวหลอก
อืม
มันเป็น
โอ้ยเข้าบ้านตั้งตี
มัน
3ตี 4
ฮะ
ก็มาเข่า6 โมงเช้าเลยล่ะจะได้ไม่ต้องมีคนหรอก
เออมื้อหลังเขา6 โมงเช้า
เออ
มันได้ยินเสียงประตูอยู่
ยางวนผมนั่งตบยุงอยู่เนี่ย
นอนมาละได้ยินเสียงนาทีหนึ่ง
บ่
เข่า6 โมงเช้าว่าจะไปจะได้ล็อกไปหมดเลย
เจ้สบาย
โอเค
ไปแล้ว <laughs> วันละยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใสพี่น้อง